สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมากิน บักต้องจ้ะบักต้องหรือบักกะท้อนเด้อจ้ะนี่หน่วยสดมันสิเป็นจังซี่จ้ามันสิโดนแน่ละจ้ะหลายมื้อแล้วนี่จ้ะ เอามาให้เบิ่งเพื่อคนใดที่ว่าเพิ่นที่ที่เพิ่นบ่ทันได้เคยเห็นเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮาก็มากินกับอันน้ำพริกน้ำพริกปลาหวานจ้ะอืมน้ำพริกเฮาเห็นบ่จ้ะ กินเวลาบ่ายๆเนาะจ้ะเนาะ บ่ายสามโมงแล้วจ้ะนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อกินสมกันจ้ะ ขออนุญาตซับข้าวหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ มาแล้วจ้าผู้ใดเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพียรเนาะจ้ะเนาะเพียรก็เป็นกำลังใจให้หมู่คือเก่าละจ้า ยินดีต้อนรับหมู่ใหม่แล้วก็หมู่เก่าจ้ะ มาเนาะแซ่บๆนำกันเว้าหลายยายห่างนี่เนื้อมันก็สิเป็นจังซี่จ้ะข้างในก็สิเป็นเม็ดจังซี่จ้า แซ่บๆกันเลยนะจ้ะเนาะ มื้อนี้ลูกสาวอันไปเล่นจ้ะ นี่แจ่วเฮาแนมเห็นบ่เนาะพี่น้องแจ่วเฮาเห็นบ่ มากินนำกันจ้า อืม แซ่บคักพี่น้อง อืม ออกหูเลยพี่น้องเอ้ย สมแห้ง คนมักกินสมกินแซวก็จังซี่ล่ะจ้ะ เอาออกโลดซ่อนเก๊กาเนาะพี่น้องเนาะ อืม เด้อพี่น้องเด้อหยิบเอาเด้อหลายแห้งมีหลายหน่วยอยู่เด้อจ้ะนี่ อืม ลืมปิดพัดลมพี่น้องเอ้ยขออภัย ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อลืมเปิดพัดลมไว้ว่าหั่น มันร้อนไหมจ๊ะ ร้อนเอาฝนสิตก อยู่ในประเทศไทยนี่ภาคใต้นี่ฝนตกซุมื้อจ้ะบ่มีหน้าร้อนหน้าหนาวจ้ะ เด้อพี่น้อง อืม ออกมาสองหน่วยย่านกินบ่เบิด บักตองนี่ก็บ่ได้ซื้อดอกจ้ะบักกะท้อนบ่ได้ซื้อเด้อจ้ะดิ อยู่ประเทศนอกก็คือสิบ่มีดอกจ้ะของแบบนี้ หรืออาจสิมีจ้ะบ้านใดมีก็ ส่งเสียงมาได้อจ้ะเด้อ ก็บ่มีก็มาเอาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เต็มต้นอยู่จ้ะ รสชาติมันก็สิออกเปรี้ยวเด้อจ้ะเด้อเปลือกมันนี่ ออกเปรี้ยว ส่วนเม็ดมันก็สิเป็นขาวๆเป็นผุยๆจังซี่จ้ะกินได้เม็ดมันกินได้จ้ะ กินสองสามคำเค็ดแขวแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บ คำสุดท้ายเด้อพี่น้องเอ้ยส้มเค็ดแขวไหม แล้วก็แซ่บอยู่ เฮ้ย กินส้มยามบ่ายพี่น้องเอ้ย เค็ดแขวแห้ง ตอนแรกว่าสิบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องคิดฮอดไหมจ้ะบ่ได้เฮ็ดแล้วก็จักส่งคิดฮอดพี่น้องจั่งใดบุ จ้าสำหรับมื้อนี้สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย